สวัสดีค่ะ มื้อนี้ ornpailinvariety สิมาเว้านิทานชาดกสำหรับเด็กน้อยและเยาวชนให้ฟังในเรื่องของพ่อค้ากลางทะเลทรายนะจ้า เคยได้ฟังกันแหน่ไป กาลครั้งหนึ่งโดนมาแล้ว มีเรื่องราวของพ่อค้าตระกูลหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่ในเมืองพาราณสี ประกอบอาชีพเป็นพ่อค้าค่ะ มีกิจการงานก็เจริญก้าวหน้าดีรุ่งเรืองพอสมควร ในครั้งนั้นพระโพธิสัตว์ได้เกิดมาเป็นลูกในตระกูลพ่อค้านี้ ความที่เป็นลูกพ่อค้าให้ได้รู้ได้เห็นการค้าขายของตระกูลอยู่เป็นประจำ พระโพธิสัตว์ได้เรียนรู้วิธีค้าขายมาแต่เล็กแต่น้อย พอใหญ่ขึ้นก็ซอยงานได้ พระโพธิสัตว์ได้ช่วยงานของครอบครัวตามกำลังตามความสามารถ พอเข้าสู่เป็นบ่าว ก็ได้พากองเกวียนบรรทุกสินค้าจำนวน 200 เล่ม ไปขายยังต่างเมืองแทนพ่อ กองเกวียน 500 เล่มนี่เทียมด้วยงัวตัวผู้เล่มละสองตัว มีคนขับนั่งอยู่เทิงเกวียนอีกเล่มละหนึ่งคน เมื่อขนสินค้าบรรทุกเกวียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระโพธิสัตว์ก็จัดของจำเป็นสำหรับการเดินทาง อย่างเช่น พวกเสบียงอาหาร ยารักษาโรค น้ำดื่ม น้ำใช้ น้ำมัน และของจำเป็นอื่นๆ ที่พอเพียงสำหรับคนทั้งหมด ให้ลูกน้องซอยกันขนบรรทุกเกวียน เนื่องจากการเดินทางในครั้งนี้มีช่วงหนึ่งที่ต้องผ่านทะเลทราย เป็นเส้นทางที่สร้างความลำบากหลาย เพราะทะเลทรายมีแต่ทราย ย่างบ่ได้ ย่างได้บ่สะดวก ถ้าถูกลมแฮงพัดก็จะปลิวเข้าหู เข้าตา เข้าจมูก เข้าปาก บ่เห็น ในยามกลางเว็นถูกแดดแผดเผาร้อนระอุหลาย เดินผ่านไปได้ลำบากหลาย เป็นจั่งซี้ พระโพธิสัตว์จึงตัดสินใจ เฮาจะต้องเดินทางกลางคืน แล้วไปพักผ่อนนอนหลับในตอนกลางวัน ถึงเวลาเดินทาง พระโพธิสัตว์ให้ลูกน้องทุกคนนอนหลับกันแต่เช้าตรู่ แล้วปลุกให้ลุกตอนเย็น หุงหาอาหารรับประทานกันเรียบร้อยแล้ว ก็พากันออกเดินทาง กองเกวียนเริ่มเคลื่อนขบวนออกจากบ้านเมื่อค่ำ พอรุ่งอรุณก็นอนพักเอาแลง แจ้งหม่องใดก็นอนหม่องหั้น เฮ็ดอยู่จั่งซี้เรื่อยๆ ไปตลอดทาง พอไปถึงจุดหมายปลายทาง คือเหลืออีกหนึ่งมื้อเท่านั้นก็จะถึงอันหม่องขายสินค้าแล้ว พวกกองเกวียนเกิดประมาทคิดไปในทางเดียวกันว่า มื้ออื่นก็สิถึงแล้ว มื้อนี้ขอมีชีวิตสบายๆ จักหน่อยก็แล้วกัน ถึงตอนหยุดพักในเช้ามื้อนั้น ได้ซอยกันเฮ็ดกับข้าว พอกินข้าวกินน้ำจนอิ่มแล้ว มีน้ำเหลืออยู่ก็เททิ้งเบิด เพราะคิดว่ามื้ออื่นก็สิฮอดแล้ว สิขนเอาไปทำเฮ็ดหยังให้มันหนักซื่อๆ พอตกแลง กองเกวียน500เล่มก็เคลื่อนขบวนออกเดินทางต่อ บุคคลสำคัญที่จะขาดเสียบ่ได้ก็คือการเดินทางโดยเฉพาะในเวลากลางคืนอย่างนี้ก็คือผู้นำทาง ซึ่งพระโพธิสัตว์ในฐานะนายกองเกวียน ได้จัดหาผู้ชำนาญทาง ที่รู้ในภูมิประเทศ ภูมิอากาศ และกะดวงดาวมาเป็นผู้นำทาง เฮ็ดให้การเดินทางเป็นไปด้วยความราบรื่น แต่แล้วก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นจนได้ เมื่อผู้นำทางเกิดง่วงเหงาหาวนอนขึ้นมาแล้วก็หลับไปในเทิงเกวียน งัวขาดคนคอยคุมบังเหียนจึงเกิดทางผิด วกกลับไปทางเก่าอีก กว่าผู้นำทางจะรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาก็ใกล้แจ้งแล้ว จั่งรีบสั่งให้กลับเกวียนในทันที พอหันกองเกวียนกลับสู่ทิศทางที่ถูกต้อง ก็เคลื่อนขบวนมุ่งหน้าไปโดยด่วน ผ่านไปได้บ่โดนท้องฟ้าก็สว่างพอดี ตอนนี้พวกคนขับเกวียนพอรู้ว่าเป้าหมายที่ใกล้จะถึงนั้นกลับไกลออกไปอีกแล้ว เฮ็ดให้รู้สึกท้อแท้ บ่กระปรี้กระเปร่า อีกทั้งน้ำก็บ่มี จึงรู้สึกแย่กันหลายขึ้น พระโพธิสัตว์นายกองเกวียนรีบแก้ไขสถานการณ์โดยออกสำรวจย่างหาแหล่งน้ำ เดินย่างไปย่างมาก็ไปพ้อกอหญ้าขึ้นอยู่กองทราย ฉุกคิดได้ว่า ที่ใดมีหญ้าที่นั่นต้องมีน้ำ จึงสั่งให้คนที่ไปช่วยกันขุด ขุดไปได้บ่โดนก็พ้อแผ่นหิน คนใช้เกิดความท้อแท้พากันวางเครื่องมือ นั่งหอบแหกๆ อย่างสิ้นหวัง โอ้ย บ่มีน้ำจักหน่อย มีแต่หินนี่ พากันจ่มแซว นายกองเกวียนบ่สิ้นหวัง เพราะมีนิสัยอดทนบากบั่น เชื่อมั่นว่าความเพียรสิเฮ็ดให้ประสบความสำเร็จ ถ้าละความพยายามเสียแล้ว ทุกคนก็จะต้องตายกันหมด เพราะบ่มีน้ำสิกิน จึงเอาหูแนบกับแผ่นหินลองฟังเบิ่ง ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ใต้แผ่นหิน จึงให้คนใช้รวบรวมกำลัง ใช้ค้อนเหล็กทุบแผ่นหินนั่นอีกเทื่อหนึ่ง คราวนี้ พ้อน้ำแล้วพ้อน้ำแล้ว คนใช้ซอยกันทุบแผ่นหินปึกปึกปึก สองปึกสามปึก ในที่สุดน้ำก็ไหลพุ่งขึ้นมา พวกกองเกวียนเห็นแล้วก็ยิ้ม ได้รู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นมาทันที นายกองเกวียนสั่งให้ขุดกว้างขึ้นอีก ให้มีน้ำขนาดเท่าๆกับสระน้อยๆ แล้วให้ทุกคนกิน และอาบได้ตามอัธยาศัย ได้ให้งัวได้กินได้อาบด้วยความชุ่มฉ่ำไปทุกตัว ปรากฏว่าหายเมื่อยกันไปเป็นปลิดทิ้งทั้งคนและงัว จากนั้นกองเกวียนก็เดินทางต่อไป จนถึงแหล่งทำการค้าขาย นายกองเกวียนสั่งให้บริวารช่วยกันต้อนรับลูกค้าด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสและขายเอากำไรแต่พอสมควร ปรากฏว่ามีชาวบ้านพากันมาอุดหนุนอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง ช่วงเวลาบ่โดนก็ขายสินค้าจนหมดเกลี้ยงเลย นายกองเกวียนขอบอกขอบใจลูกน้องที่ซอยกันอย่างขมักเขม้น บ่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย เฮ็ดให้การหุงหาอาหารกินอย่างอิ่มหนำสำราญ พากันเดินทางกลับยังเมืองพาราณสี นิทานชาดกเรื่องนี้มีคติสอนให้รู้ว่า เกิดเป็นคนควรพยายามเรื่อยไปจนกว่าจะประสบความสำเร็จ ความหมั่นเพียรที่ต่อเนื่อง จะทำให้บรรลุถึงจุดหมายปลายทาง นิทานเรื่องนี้ก็ได้เป็นข้อคิดให้เฮาในการดำเนินชีวิตประจำวันเนาะค่ะ ถ้าเฮาเฮ็ดได้คือเพิ่น เฮาบ่ท้อบ่ถอย มีความมานะพยายาม มีความเพียรไปเรื่อยๆ ความสำเร็จก็ย่อมเกิดขึ้นในมื้อใดมื้อหนึ่งแน่นอน ก็ฝากเป็นข้อคิดกับพี่น้องเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ฝากฟังแล้วมักถืกอกถืกใจก็กดไลค์ให้แหน่ ผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามก็ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ